วิธีการ set up นะคะ เครื่อง NVR เข้ากับกล้องวงจรปิดนะคะ ของรุ่น Tiandy TC R สามหนึ่งหนึ่งศูนย์ ค่ะ วิธีการนะคะ อันนี้ถ้าเราได้เครื่องมาใหม่เลยเนี่ย หน้าจอนะคะขึ้นมันจะขึ้นแบบนี้ให้เราตั้งค่าภาษานะคะ มันมีภาษาให้เราเลือกหลากหลายเลย แต่ว่ารุ่นนี้เขาสามารถเลือกภาษาไทยได้ด้วยค่ะ จากนั้นนะคะ ถ้าเราเลือกภาษาได้แล้วกดยืนยันได้เลยค่ะ ส่วนหน้าจอนี้นะคะ เราจะต้องมาตั้งค่าทั้ง username แล้วก็ password ใหม่นะคะ ทั้งสองอย่างเลยค่ะ ในส่วนของ password นะคะ เขาก็จะแนะนำให้มีตัวอักษรภาษาอังกฤษนะคะ ทั้งตัวพิมพ์เล็กและตัวพิมพ์ใหญ่นะคะ แล้วก็ผสมกับตัวเลข ใช้ประมาณ แปดถึงห้า ตัวอักษรค่ะ พอเราได้รหัสที่เราต้องการแล้วก็สามารถกดต่อไปได้เลยนะคะ ส่วนนี้นะคะก็จะเป็นการตั้งค่ารหัสผ่านแบบวาดนะคะ เราสามารถเลือกรูปที่เราต้องการได้เลยค่ะ กดอีกครั้งนะคะ โอเค ส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็นการตั้งค่าความปลอดภัยนะคะ ก็เอิญก็จะแนะนำนะคะ ทุกคนใส่อีเมลสำรองทุกครั้งนะคะ การเวลาเราลืมรหัสผ่านค่ะ ก็สามารถใส่ได้เลยค่ะ ส่วนต่อมานะคะก็จะเป็นคำถามรักษาความปลอดภัยนะคะ อันนี้คือใครจะใส่ก็ได้หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ แต่ว่านี้เอิญขอไม่ใส่ละกัน จากนั้นนะคะเราก็สามารถกดยืนยันได้เลยค่ะ ส่วนนี้นะคะเราก็กดถัดไปได้เลยค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นเขาแนะนำนะคะ การตั้งค่าว่าเราต้องการที่จะให้เขาแนะนำไหม แต่อย่างนี้ก็คือเราก็กดไม่นะคะ อ่า อันนี้นะคะเราก็จะได้หน้าจอมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งกล้องวงจรปิดของ Tiandy นะคะ ทุกรุ่นเลยเราจะเป็นแบบ plug and play นะคะ คือเสียบปุ๊บก็ใช้งานได้ทันทีค่ะ อันนี้นะคะก็จะมาทดสอบให้ดูนะคะว่าตัวกล้องวงจรปิดของ Tiandy นะคะ เขาเสียบปุ๊บแล้วใช้งานได้เลยจริงไหมนะคะ อันนี้นะคะก็หน้าจอก็ขึ้นแล้วนะคะทุกคน แต่ว่ามันก็จะมีกรณีที่บางทีเราเสียบไปใช่ไหมคะ แล้วหน้าจอมันไม่ได้ติดเลยนะคะ เราก็จะมีวิธีการแก้ไขดังนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปทำให้ดูกันค่ะ
ส่วนใครที่เจอปัญหาภาพไม่ขึ้นจอนะคะ ก็ให้เข้าไปที่ช่องค่ะ จากนั้นนะคะให้กดค้นหาค่ะ เมื่อค้นหาแล้วนะคะ ก็จะเจอกับกล้องที่เราต่อไว้ค่ะ อย่างรุ่นนี้นะคะ จะเป็น ที ซี ซี สามสอง คิว เอ็น ค่ะ ก็ให้กดกดติ๊กถูกนะคะ แล้วก็กดเพิ่มได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ ให้สังเกตสถานะการเชื่อมต่อค่ะ ถ้าอันนี้ก็แสดงว่ายังไม่พร้อมที่จะแสดงนะคะ ถ้าเป็นแบบนี้นะคะ ก็คือสามารถเล่นภาพได้ปกติแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปดูผลลัพธ์กันนะคะ และนี่นะคะก็จะเป็นผลลัพธ์ที่ได้นะคะ จากการที่เราได้ต่อกล้องวงจรปิดเรียบร้อยแล้วค่ะ
และวิธีการเชื่อมต่อกล้องวงจรปิดของ Tiandy กับ NVR ของ Tiandy ตัวนี้นะคะ ก็สามารถทำแบบนี้ได้ทุกรุ่นเลยค่ะ ก็สำหรับใครที่ติดปัญหาตรงไหนหรือยังไม่เข้าใจตรงไหนนะคะ ก็สามารถทักได้ที่ตัวแทนจำหน่ายได้ทั่วประเทศเลยนะคะ หรือว่าฝ่าย support ได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ